for because of immorality. ทุกๆเดือนที่อเมริกาเนี่ยผู้รับใช้พระเจ้าจะล้มลงเพราะว่ามีความบาปมีสิทธิผิดศีลธรรมอยู่ในชีวิตอยู่ So is it correct? Yes. Um, all I can say, I don't want to, you know, I don't want to say bad about anybody. ผมไม่อยากพูดเรื่องร้ายๆเกี่ยวกับใครนะ But

พระคัมภีร์บอกว่าให้เราสํารวจดูชีวิตตัวเอง Sometimes you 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 wish you have more money บางครั้งเราปรารถนาจะได้เงินมากขึ้น But God sees you are not ready แต่พระเจ้าก็เห็นว่าเรายังไม่พร้อม If you are ready God can give you anything ถ้าเราพร้อมแล้วพระเจ้าก็ให้เราให้อะไรก็ได้กับเรา He can give you many houses many cars ให้บ้านหลายหลังรถหลายคัน

when I moved to America do you know what happened to my house and car ทราบไหมครับตอนที่ผมย้ายไปอเมริกาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับรถและบ้านของผม did I tell the story ผมได้เล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วยังครับ I went to preach in El Salvador and Honduras ผมเดินทางไปเทศนาที่เอลซลวาดอร์แล้วก็ฮอนดูรัส and somebody a friend drove my car into my house into your house เพื่อนของผมคนหนึ่งเนี่ยขับรถของผมเข้าไปในบ้าน ไม่ใช่ hit the house go in through the house oh, into the <okay S 1> house ก็คือเพื่อนของผมเนี่ยขับรถทะลุบ้านของผมไปเลยทะลุด้านหน้าไปด้านหลัง I have so many problems with my house and my car ผมมีปัญหาเยอะมากกับทั้งรถและบ้านของผม And I say God why ผมก็ถามพระเจ้าทำไมสิ่งนี้เกิดขึ้นล่ะ But I say well number one thank God nobody was killed ข้อแรกต้องขอคุณพระเจ้าไม่มีใครถูกฆ่า

อาจารย์สตีฟโอเคไหมที่จะอยู่ในบ้านที่น้อยไปกว่าอุดมคติหรือว่าความฝันที่เขามี So I have a nice house ผมมีบ้านที่สวยงาม But there's always something to fix แต่มันต้องมีสิ่งต่างๆที่ต้องซ่อมแซมอยู่เสมอ And it's never finished และมันไม่จบซ่อมไปเรื่อยๆ And I say God I just want to study the Bible I want to pray ผมก็บอกพระเจ้าผมอยากจะอ่านพระคัมภีร์อยากอยากศึกษาพระคัมภีร์อยากจะอธิษฐานนะ But we are human แต่เราก็เป็นมนุษย์

ก่อนที่ผมจะมาประเทศไทยรถเทสลาของผมหยุดทำงานไปซะเฉยๆ No explanation a three year old Tesla รถเทสลาคันนี้ใช้มา3าปีไม่มีคำอธิบายเลยทำไมมันหยุดทำงาน So they found out the battery not the little battery there's the low volt battery and the high volt battery รถเทสลาเขาจะมีแบตเตอรี่2ชุดเป็นชุดที่มีความดันไฟต่ำกับความดันไฟสูงเขาพบว่าชุดใหญ่ที่มีความดันไฟสูงนั้นะมีปัญหา You go ahead of me But yes, you are correct. Okay. You assume my story, but you are correct. Okay. Uh, engineer, engineer. That's why. It's good. Very good. You want to come and preach? Come. No, no. No, no it's okay. No, no, no. So um, my wife says Praise God. you get a brand new car because with a tesla if you get a brand new battery it's exactly like a brand new car 2024เพราะว่าถ้าได้รถคันใหม่แล้วเราก็ได้แบตเตอรี่ใหม่ด้วย yeah so they're going to give me a new battery okay เขาจะให้แบตเตอรี่อันใหม่กับเราเพราะฉะนั้นการได้แบตเตอรี่ใหม่เนี่ยเปรียบเสมือนกับการได้รถคันใหม่เลยในปี2024นี้ a m e n so if we don't complain you know there's always something good that will come out of something bad ถ้าเราไม่บ่นต่อว่า จะมีสิ่งที่ดีออกมาจากสิ่งที่ร้ายเสมอ Amen Amen So uh, you know America has its its good and its bad ทราบใช่ไหมครับว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีทั้งสิ่งดีและสิ่งแย่ And we are enjoying all of it เราก็มีความสุขกับทั้งสองอย่างนั้น Because we get to serve God เพราะว่าอย่างไรก็ตามเราก็ต้องรับใช้พระเจ้าอยู่ดี It's not easy to leave everything leave your family leave your church and go live in america มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทิ้งครอบครัวแล้วก็ทิ้งโบสแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อเมริกา i i think living in thailand is so much easier ผมคิดว่าอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยง่ายกว่านะง่ายกว่ามากๆ it is so expensive in america ทุกอย่างเนี่ยแพงมากเลยที่อเมริกา

เป็นความจริงใช่ไหมครับเราไม่ได้รู้ความจริงรู้ข่าวที่อเมริกา They always say Trump so bad and Kamala so good ข่าวก็บอกว่าทรัมป์เป็นคนที่แย่มากและคามาลาเป็นคนที่ดีมาก Okay Alright let's let's get into this um, So our YouTube channel had a a big milestone recently We reached 400,000ช่อง YouTube ของเราเพิ่งถึงหลักกิโลใหม่4 0 0 0 0คน subscribe. s u subscribe. It It changed very quickly because had prophecy assassination four it about Trump's months changed because prophecy had happened a very we before four มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นรวดเร็วมากเพราะว่ามีคำพยากรณ์เกี่ยวกับทรัมป์ที่จะถูกพยายามลอบสังหาร and I interviewed a friend of mine and he was very reluctant to come นน to be interviewed เกิดขึ้นในช่วงสี่เดือนนั้นแล้วมีเพื่อนของผมคนหนึ่งเนี่ยอยากจะเชิญมาแล้วก็สัมภาษณ์แต่เขารู้สึกไม่ค่อยแน่ใจที่จะมาให้สัมภาษณ์ อ่ะ yes so uh, anyway i almost force him i almost bank up him just to interview ผมก็เลยบังคับเขามาสัมภาษณ์ให้ได้.ก็ <laughs> and i put the iphone this this interview was not fancy camera this was my iphone และ iPhone ของ and i just attach a mic and i put it on him and me ผม

There was no evidence for God. แม้แต่คนไม่เชื่อพระเจ้าก็บอกก็ให้คอมเมนต์มาว่าต้องมาจากพระเจ้าแน่นอนไม่ they said I thought there's no evidence for God. คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าก็บอกว่าไม่มีหลักฐานยืนยันว่าพระเจ้าเป็นจริงหรอก Until I saw this. จนกระทั่งเขาเห็นสิ่งนี้ I said this is evidence for God. The, the the atheist said now I doubt my atheism. ตอนเนี่ยคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเหล่านั้นเนี่ยเห็นสิ่งนี้เห็นส,สิ่งเหล่านี้แล้วก็เชื่อแล้วแล้วเขาก็สงสัยในความไม่เชื่อพระเจ้าของเขาเองสงสยัยสงสัยพระเจ้าก่อนตอนนี้สงสัยความไม่เชื่อพระเจ้าฮาเลลูยา <laughs> ah, so I mean this this is a miracle if it was this much difference this much like two centimeters one inch it would be in his head สิ่งนี้เป็นอัศจรรย์อย่างยิ่งเพราะว่าถ้าระยะแค่หนึ่งนิ้วเท่านั้น มันก็จะยิงโดนที่หัวของเขาแน่นอน so we prayed for Trump's uh, protection for 1,369 days we counted 1,369 days 1,369เราก็อธิษฐานเผื่อทั้มเป็นเวลา1,369วันเผื่อการปกป้อง every day God protect him from evil ทุกๆวันขอพระเจ้าปกป้องเขาจากสิ่งชั่วร้าย Christians don't pray like this normally ปกติคริสเตียนไม่อธิษฐานแบบนี้ Christian say our job is only to bless evil bless our enemies คริสเตียนบอกว่าหน้าที่ของเราคืออวยพรศัตรูอวยพร So how would you bless the enemy in this case แล้วเราจะอวยพรศัตรูได้ยังไงในกรณีแบบนี้ Pray they're more accurate จะอธิษฐานอวยพรให้ศัตรูยิงอย่างแม่นยํมากขึ้นเหรอ So dumb right เป็นเรื่องที่โง่เขลาจริงๆ Now really

We way. we have one way. they slap the face, give them the other cheek. only in slap If us เพราะว่าสิ่งที่โบสถ์สอนกันอยู่เนี่ยก็คือถ้าคนหนึ่งตบแก้มซ้ายเราเราก็ยื่นแก้มขวาให้เขาตบ so if these Christians from Thailand go and teach Donald Trump ถ้าเกิดว่าคริสเตียนจากประเทศไทยไปสอนโดนัลด์ทรัมป์ then they have to say Mr. President เขาก็จะต้องบอกว่าท่านประธานาธิบดีครับ you were shot in the right ear ท่านถูกยิงที่หูขวาแล้ว please turn to the left <laughs> ขอความกรุณาให้หูซ้ายของท่านถูกยิงด้วย Let Joe Biden and Kamala Harris shoot you in the left ear ให้โจไบเดนและคามาลาแฮร์ริสเข้ามาแล้วก็ยิงหูอีกข้างหนึ่งของท่าน Of course you laugh because there's no way that's how to be a Christian แน่นอนเราหัวเราะเพราะว่ามันดูเหมือนไม่มีทางที่จะเป็นคริสเตียนแบบนั้นได้ But we don't know where in the Bible does it teach us to be a balanced Christian อย่างไรก็ตามเราไม่รู้ว่าพระคัมภีร์สอนเราพระจุดไหนในพระคัมภีรที่สอนเราให้มีความสมดุล I think it's just to pray that he be spared from assassination ผมเชื่อมั่นว่าเป็นเรื่องที่ยุติธรรมที่เราจะอธิษฐานให้ทรัมป์รอดชีวิต He came back up and he started speaking about God ทรัมป์ก็ลุกขึ้นแล้วก็เริ่มพูดเกี่ยวกับพระเจ้า I put this scripture at the beginning of my book for him, Micah six verse eight. His closest friend in the military is General Mike Flynn. Mike Flynn, General Mike Flynn asked me if you can say anything to Donald Trump, what would you say? คุณนายพลไมค์ฟลินเนี่ยก็บอกกับผมว่าถ้าคุณต้องการพูดอะไรบางอย่างกับทรัมป์จะพูดอะไร mm. I said, no hesitation. I said, Micah no 6.8. ผมไม่รอเลยพูดว่ามีคาบาที่6ข้อ8 Oh by the way that video the prophecy was seen by 2 million people in one week วิดีโอสักครู่มีคนชมไปแล้วสองล้านคน in one week one ในสัปดาห์เดียว About the Trump assassination. Trump the เกี่ยวกับการลอบสังหารทรัมป์

doing something is god saying something ทีน <Okay. S> ี้ยคนที่ไม่ได้ไปโบสก็จะถามว่าแล้วพระเจ้าทําอะไรบ้างในเรื่องแบบนี้เขาก็กําลังมองดูอยู่ Micah 6:8 let's read it มาอ่านในมีคาบทที่6ข้อ8ด้ครับ Yes told you o oh man what is good โอ้มนุษย์เอ๋ยพระองค์ทรงสําแดงแก่เจ้าแล้วว่าอะไรดี And what does the Lord require of you และพระเยโฮวาทรงมีพระประสงค์อะไรจากเจ้า but to do justice นอกจากให้กระทำความยุติธรรม to love kindness และรักความเมตตา and to walk humbly before your god และดำเนินด้วยความถ่อมใจไปกับพระเจ้าของเจ้า that's what god wants from donald trump นี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากโดนัลด์ทรัมป์ this is what god wants of the prime minister in thailand และนี่ก็สิ่งเดียวกันที่พระเจ้าต้องการจากนาย,ยกรัฐมนตรีใน <If S 2> ประเทศ <someone S 2> ไทยด้วย rise up and they're too proud ถ้าบางคนลุกขึ้นมาแล้วก็เย่อหยิ่งเกินไป Pray this for this them อธิษฐานข้อนี้สำหรับเขานะครับ What does God require of Thai leaders? พระเจ้าเรียกร้องอะไรจากผู้นำคนไทย It's never changed. ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย Do good. ให้ทำสิ่งดี Be kind. Love kindness. ให้มีความเมตตารักความเมตตา And walk humbly. และสุดท้ายดำเนินด้วยความถ่อมใจ These three things are very difficult. สามอย่างเนี่ยยากมากที่จะทำ very few people are just น้อยคนนั้นจะเป็นคนยุติธรรม very few people can be humble when they get power and money น้อยคนนั้นเนี่ยจะเป็นคนถ่อมใจถ้าหากเขาได้เงินแล้วก็ได้อำนาจมาแล้ว God will even allow Trump to be shot at in the ear so that he will be more humble พระเจ้าอนุญาตให้ทรัมป์ถูกยิงเข้าที่หูขวาเพื่อให้เขาถ่อมใจลง if you are shot in the ear I guarantee you Money will not be very important to you. All your houses will not matter. Even his airplane doesn't matter. Now we have to pray for him. Do you know that they tried to kill him three times already? You heard the first one, they took eight shots and missed. ครั้งแรกนั่นก็คือการพยายามยิงที่หัวแล้วก็พลาดไป Last week they shot him at his golf course he was on the hole number five hole number five they shot him four times and miss แล้วครั้งล่าสุดก็คือสัปดาห์ที่แล้วที่ทรัมป์กำลังจะตีลูกเข้าหลุมหมายเลขห้าเขายิงไปสีครั้งแต่ว่าพลาด Then number three they t r i e d to kill him on stage some poison was released and 20 people next to him on stage all became blurry like blind แล้วครั้งที่3เนี่ยก็คือตอนที่ทรัมป์อยู่บนเวทีพยายามจะวางยาพิษแต่คน20คนรอบตัวของเขาเนี่ยรับยาพิษนั้นไปแล้วก็ทรัมปลอดภัยคนที่ได้รับยาพิษไปเนี่ยก็แบบมองไม่เห็นมองพร่าไปชั่วขณะหนึ่งคนเหล่านี้ไปที่โรงพยาบาลมีอาการอย่างเดียวเหมือนกันหมดเลย so the fourth thing they're going to try is they're going to try to

That's not just Amen Amen Okay so we're going to learn about justice today I believe that Jesus heard our prayers and protected Trump